เขาน่าจะเป็นคนโกหกก็ได้นะครับ เขาน่าจะเป็นของปลอมก็ได้นะครับ แต่ว่าชีวิตของเราต้องชัดเจนต้องแสดงออกชัดเจนว่าเอกลักษณ์ของฉันเป็นอย่างไร เราเป็นใครเรามาจากไหน เรากำลังทำอะไรอยู่เราจะไปที่ไหนนะครับเรื่องนี้สำคัญมาก ในพระวจนะของพระเจ้า แนะนำเรื่องนี้อย่างชัดเจนมากเลยเจ้าเป็นใครเจ้ามาจากไหนจะอยู่เพื่ออะไร จะจะไปที่ไหนนะครับ วันนี้เราได้ พระสุรเสียงของพระเจ้าโดยผ่านทางพระวจนะของพระเจ้าและต้องรู้จักเอกลักษณ์ของเราอย่างชัดเจนชีวิตของท่านต้องรู้จักตัวเอง แล้วก็ต้องแสดงออกอย่างชัดเจนกับคนอื่นด้วยนะครับขอบคุณพระเจ้าครับเอกลักษณ์ก็คือแก่นแท้ของการดำรงอยู่ครับเอกลักษณ์ก็เอกลักษณ์คือนะครับ สำหรับคุณภาพ ที่เราระบุตนของตัวเองอย่างนั้นนะครับขอบคุณพระเจ้าพี่น้องครับ วันนี้ในข้อที่แปดนะครับบอกว่าอิสราเอลครับ อิสราเอลท่านเป็นอิสราเอลและท่านเป็นยาโคบ ท่านเป็นเชื้อสายของอับราฮัมนะครับ อิสราเอลพูดถึงอะไรครับเป็นประชากรของพระเจ้า เขารู้ตัวเองอย่างชัดเจนว่าฉันเป็นชาวอิสราเอลฉันเป็นประชากรของพระเจ้าฉันมาจากพระเจ้าฉันอยู่เพื่อพระเจ้าฉันจะไปหาพระเจ้าทุกวันทุกเวลาอย่างนี้ อิสราเอลเป็นอย่างไรครับเป็นผู้รับใช้ของพระเจ้าอยู่นะครับ และยาโคบเป็นบรรพบุรุษของอิสราเอลนะครับยาโคบก็คือเป็นผู้ที่เลือกสรรจากพระเจ้าอย่างชัดเจนมากเลยนะครับ และเชื้อสายของอับราฮัมพูดถึงอะไรครับผู้ที่ได้รับความรักจากพระเจ้าเพราะว่าเขาสำเร็จความเชื่ออย่างชัดเจนอย่างนั้นนะครับ ขอบคุณพระเจ้าพี่น้องครับวันนี้พระวจนะของพระเจ้าบอกว่าเป็นผู้รับใช้ของเราพูดถึงอะไรครับเป็นครอบครัวของพระเจ้าอย่างนั้น ช่วยบอกกับคนข้างๆว่าท่านเป็น พูดดังๆท่านเป็น ครอบครัวของพระเจ้า ใช่แล้วเราเป็นครอบครัว ของพระเจ้าอยู่เราเป็นพี่น้องกันในพระเจ้าเราเป็นพี่เราเป็นน้องเราเป็นบิดามารดาเราเป็นลูก ในพระเจ้า เราเป็นครอบครัวของพระเจ้าครอบครัวนั้นเป็นอย่างไรรู้จักกันหมดเลยนะครับครอบครัวนั้นเป็นอย่างไรนะครับสามารถจะสำแดงความรักซึ่งกันและกันครอบครัวนั้นเป็นอย่างไรสามารถปรึกษาหารือกันได้ครอบครัวนั้นเป็นอย่างไรสามารถได้รับกำลังใจหนุนใจกันได้ครอบครัวเป็นอย่างไรสามารถให้อภัยกันซึ่งกันและกันครอบครัวนั้นเป็นยังไงสามารถเลี้ยงดู การทรงสร้างการได้เหมือนกันนะครับเราเป็นครอบครัวของพระเจ้าพระเจ้าเป็นพระบิดาของฉันเราเป็นลูกของพระเจ้า พูดตามอีกครั้งนะครับพระเจ้าทรงเป็น พระบิดาของฉัน ฉันเป็น บุตรของพระเจ้า อาเมน ขอบคุณพระเจ้าเราเป็นครอบครัวของพระเจ้า พูดถึงเป็นผู้รับใช้ของพระเจ้าผู้รับใช้ของพระเจ้าพูดถึงเป็นครอบครัวของพระเจ้าอย่างนั้นนะครับขอบคุณพระเจ้าพี่น้องครับอย่างที่สองบอกว่ายาโคบผู้ทรงเราได้เลือกไว้ ยาโคบเป็นคนพิเศษที่พระเจ้าเลือกสรรไว้เพื่อจะขยายอาณาจักรของพระเจ้าเป็นประชากรของพระเจ้าที่เลือกไว้เป็นคนพิเศษพิเศษนะครับ ถ้าเรา ยอมรับตัวเองว่าฉันเป็นคนพิเศษของพระเจ้า เราได้รับกำลังใจ หนุนใจจากพระเจ้ามากมายจริงๆนะครับ ช่วยบอกกับคนข้างๆว่าท่านเป็น คนพิเศษของพระเจ้า ให้กำลังใจตัวเองด้วยนะฉันเป็น คนพิเศษของพระเจ้า ใช่แล้วเราเป็นยาโคบฝ่ายวิญญาณ ที่พระเจ้าเลือกสรรไว้นะครับ เพื่อจะขยายอาณาจักร ของพระเจ้าอย่างนี้นะครับอย่างที่สามครับ เราเป็นเชื้อสายของอับราฮัมเป็นมิตรสหายของพระเจ้าอยู่นะครับเป็นมิตรสหายพูดถึงอะไรครับเป็นเพื่อน เป็นเพื่อนสนิท เพื่อนไปด้วยกันเพื่อนเล่นด้วยกันเพื่อนให้กำลังใจด้วยกัน เป็นเพื่อนมิตรสหายนะครับ ไม่ใช่เพื่อนเฉยๆเป็นมิตรสหายก็คือเราไปด้วยกันตลอดอยู่เหมือนกัน เราเป็นเชื้อสายของอับราฮัม พูดถึงอะไรครับคนที่ได้รับความรักจากพระเจ้าโดยเฉพาะ เราเป็นผู้ที่ได้รับความรักจากพระเจ้ามาก่อนครับพระองค์ทรงสำแดงความรักกับพี่น้องทั้งหลายขณะที่เรายังเป็นคนบาปอยู่นั้นพระคริสต์ทรงสิ้นพระชนม์เพื่อไถ่บาปของเรา ท่านเป็นคนที่มีคุณค่ามาก พระองค์ทรงซื้อชีวิตของท่านโดยราคาสูงก็คือพระองค์ทรงยอมตายบนไม้กางเขนเพื่อไถ่บาปของท่านเป็นเพื่อนมิตรสหายของเรา เพราะว่าท่านเป็นเชื้อสายของอับราฮัม เราเป็นอับราฮัมฝ่ายวิญญาณด้วยนี่แหละนี่เป็นเอกลักษณ์ของเราทั้งหลายนะครับพี่น้องครับ เราต้องเชื่อเรื่องนี้นะครับพระองค์ทรงเลือกสรรชีวิตของท่าน และพระองค์ทรงรักท่านมากที่สุดท่านเป็นประชากรของพระเจ้าที่พระองค์ทรง รัก แล้วก็นงทรงนำและดูแลชีวิตของท่านด้วยพระสัญญาของพระเจ้าครับวันนี้คุณสมบัติในการเป็นเพื่อนที่ดี ก็คืออะไรในพระวจนะของพระเจ้าแนะนำอย่างชัดเจนกับเราเนี่ยในข้อที่สิบสี่เราจะอ่านด้วยกันนะครับหนึ่ง สอง สาม ถ้าท่านทั้งหลายประพฤติตามที่เราสั่งท่านท่านก็จะเป็นมิตรสหายของเรา อาเมน ไม่ใช่คนอื่นบอกว่าเราเป็นมิตรสหายของพระเจ้าไม่ใช่อาจารย์ทรงบอกว่าเราเป็นมิตรสหายของพระเจ้าเท่านั้นอย่างนี้เลยครับแต่พระเจ้าเองพระเจ้าที่เลือกสรรชีวิตของท่านพระเจ้าที่รักท่านนะครับตรัสกับท่านว่าท่านเป็นมิตรสหายของเรา อาเมน เป็นเพื่อนที่ดี เพื่อนที่จะได้รับความรักจากพระเจ้า อับราฮัมเป็นยังไงครับพี่น้อง อับราฮัมครับ ชีวิตของอับราฮัมเราเรียกอับราฮัมว่าอย่างไรเป็นบิดาแห่งความเชื่อ ความเชื่อนะครับเน้นกับความเชื่อชื่อเสียงกับความเชื่อเลยอับราฮัมเขาก็มีความรู้สึกอยู่เหมือนกันอับราฮัมเขาก็มีอารมณ์เหมือนกันบางที่อารมณ์เสียบางครั้งโมโหก็มีเหมือนกันบางครั้งท้อใจบางครั้งก็ล้มลงเหมือนกัน แต่อับราฮัมนั้นเป็นยังไงวะเชื่อ ความจริงของพระเจ้าเชื่อพระสัญญาของพระเจ้าเชื่อพระวจนะของพระเจ้า มากกว่าความรู้สึกของตัวเอง ความเชื่อของอับราฮัมนั้นสำเร็จเลยทุกครั้งในทุกกรณีสำเร็จเลยแม้ว่าเจอกับปัญหาแม้ว่าเจอกับ อะไรก็ตามนะครับสำเร็จความเชื่อพระเจ้าทรงนำพระเจ้าทรงช่วยพระเจ้าจะนำพาพระเจ้าทรงสถิตอยู่กับฉันพระองค์ทรงสู้รบเพื่อฉัน พระองค์ทรง รักฉันอย่างนี้นะครับ เมื่ออับราฮัมนะครับ ได้รับการทดลอง ทดสอบจากพระเจ้า พระเจ้าทดสอบอับราฮัมเจ้ารักเราหรือ เจ้า รักเราจริงๆไหม ถามกับพี่น้องทั้งหลายเหมือนกันพระเจ้าถามกับท่านว่าเจ้ารักเราหรือ เมื่อพระเจ้าถามแบบนี้เราต้องสำแดงความเชื่อเลย สำแดงความเชื่อว่าฉันรักพระเจ้ามากที่สุด มากกว่าลูก มากกว่าสิ่งทั้งปวง มากกว่าทรัพย์สมบัติ แต่คนส่วนใหญ่เป็นยังไงเรารักลูกมากกว่าพระเจ้าเราเรารักทรัพย์สมบัติมากกว่าพระเจ้าอันนี้ไม่ใช่เป็นความเชื่อเราไม่เชื่อพระสัญญาของพระเจ้าถ้าเราแสวงหาแผ่นดินของพระเจ้าและความชอบธรรมของพระองค์ก่อน พระองค์ทรงเพิ่มเติมสิ่งต่างๆให้กับเราทั้งหลายนี่นะครับเป็นพระสัญญาของพระเจ้า อับราฮัมนั้นเชื่อพระสัญญาของพระเจ้าสำแดงความเชื่อกับพระสัญญาของพระเจ้าอย่างชัดเจนมากเลยนะครับ เขาเชื่อฟัง ประพฤติตามที่พระเจ้าสั่งไว้บางอย่างไม่ใช่ทุกอย่าง ทุกอย่างนะครับ ทุกอย่างก็คือนะครับไม่มีโอเกน ทุกอย่างจริงๆเลย ก็เลยพระเจ้านะครับตรัสกับอับราฮัมชมเชยกับอับราฮัมว่าเจ้าเป็นมิตรสหายที่สุดของเราอย่างนี้นะครับ ใช่ครับพี่น้องครับเมื่อเราสำแดงความเชื่อ อย่างชัดเจน พระองค์ทรงก็ยอมรับท่านเลยนะครับ ว่าเจ้าเป็นเพื่อนมิตรสหายของเราเจ้าเป็นผู้รับใช้ของเรา เจ้าเป็นผู้ที่เลือกสรรจากเราเพื่อจะขยายอาณาจักรของพระเจ้าอย่างนี้นะครับ ขอบคุณพระเจ้าพี่น้องครับ ในชีวิตของอับราฮัมเป็นยังไงครับ สถานชีวิตของท่านเป็นอย่างไรออกจาก ชีวิตเก่า เราต้อง ฝึกชีวิต เราต้องเพียรพยายาม เพียรพยายามถึงจะเปลี่ยนได้นะครับเปลี่ยนนิสัยของเราเป็นอย่างไร เปลี่ยนนิสัยเป็นนิสัยที่ไม่ดีของเรานะทุกคนมีนะครับ นิสัยที่ไม่ดีของเราเนี่ยติดตามท่านนะครับตลอดอยู่เหมือนกันแต่เมื่อเราไว้วางใจพระเจ้าเมื่อเราเชื่อวางใจพระเจ้าเราเมื่อเรานะครับสำแดงความรักกับพระเจ้า เรารักนิสัยของพระเยซูคริสต์มากขึ้นมากขึ้นใกล้ชิดกับเรื่องนั้นและนิสัยของเรานะครับนิสัยเก่าของเรานะครับห่างไกลจากชีวิตของเราได้เหมือนกันนะครับ สำหรับพระวิญญาณบริสุทธิ์สามารถช่วยเราได้สามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตของเราได้เหมือนกันครับ เราต้องออกจาก ชีวิตเก่า ทันทีเลยนะครับ ชีวิตเก่าพูดถึงอะไรครับมีใจจดจ่ออยู่กับสิ่งที่ไม่มีสาระ อยู่ห่างชีวิต มาจากพระเจ้าด้วยครับ และสำหรับสิ่งสกปรกต่างๆในชีวิตของเรานะครับ เราไม่รู้เลยไม่มีรู้สึกเลยถ้าเราใกล้ชิดกับความบาปมากขึ้นมากขึ้นนะครับเนี่ย เรามันไม่มีรู้สึกตัวเลยนี่เป็นความบาปเหรอ เอาคงไม่เป็นไรมั้งอาจจะพูดแบบนี้ก็ได้นะครับแต่ความจริงเป็นอย่างไรเหม็นเน่ามากเลยนะครับแค่นะครับมองไม่เห็นเฉยๆนะครับในจิตใจจิตวิญญาณของเรายังมีแต่สกปรกนะครับมีสิ่งที่ ไม่มีสาระนะครับ สกปรกเหม็นเน่ามากเลยนะครับ แต่ว่าเมื่อเราใกล้ชิดกับพระเจ้าสารภาพบาปต่อพระองค์พระวิญญาณบริสุทธิ์เข้าใจกับท่านด้วยนะครับนี่ไม่พอพระทัยกับพระเจ้านะนี่มันเป็นเรื่องสกปรก มลทินที่พระเจ้า ไม่ชอบนะ พี่น้องครับ เราต้องทิ้งชีวิตเก่าครับ ชีวิตเก่าเราต้องทิ้งไปเลย เราเริ่มต้นชีวิตใหม่กับพระเยซูคริสต์ไงหลังจากเรานะครับเนี่ยออกจากชีวิตเก่าแล้วเราเริ่มต้นชีวิตใหม่กับพระเจ้าเราต้องติดตามพระองค์ต้อง เชื่อฟังกับพระองค์พระองค์ทรงเป็นแบบอย่างที่ดีของเราเป็นโมเดลของเราเป็นตัวอย่างของเราเราต้องมองไม้กางเขนของพระเยซูทุกวันเลยเราต้อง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 ระลึกถึงไม้กางเขนของพระเยซูคริสต์ ขอบคุณพระเจ้าพี่น้องครับพระองค์ทรงต้องการให้ชีวิตของท่าน ต้องทิ้งชีวิตเก่าและเริ่มต้นชีวิตใหม่ในพระเยซูคริสต์เพราะว่าท่านเป็น ประชากรของพระเจ้าที่พระองค์ทรงเลือกสรรไว้ และพระองค์ทรงรักท่านมากที่สุดอยู่นะครับขอบคุณพระเจ้าพี่น้องครับ อย่างที่สองครับพี่น้องครับทิ้งนิสัย นิสัยที่ไม่ดีของเราต้องทิ้งนะครับ ที่ คนอื่นบอกทำไมนิสัยแบบนี้เพราะฉะนั้นไม่ดีอยู่แล้วนะครับเราต้องเปลี่ยนแปลงนิสัยที่ไม่เหมาะสมกับ ธรรมิกชนของพระเจ้าอย่างนี้นะครับพี่น้องครับอย่างที่สามก็คืออะไรนะฝากทุกสิ่ง ไว้กับพระเจ้า ฝากทุกสิ่งความหวังของท่านอนาคตของท่าน วันพรุ่งนี้เป็นอย่างไรมะรืนนี้เป็นอย่างไรปีหน้าเป็นอย่างไรในอนาคตเป็นอย่างไรต้องฝากทุกสิ่งไว้กับพระเจ้าเลยพระองค์ทรงนำพาพระองค์ทรงดูแล พระองค์ทรงช่วยพระองค์ทรงให้สำเร็จกับข้าพระองค์ฉันเชื่อวางใจในพระสัญญาของพระเจ้านี่ก็คือเป็นความเชื่อของคริสเตียนเราอยู่ครับ ขอบคุณพระเจ้าพี่น้องครับ วันนี้อับราฮัมเป็นอย่างไรครับพี่น้องครับคนที่มีความเชื่อเลยนะครับก็สำเร็จความเชื่อในทุกกรณีเลยนะครับอับราฮัมเป็นประชากรของพระเจ้าเป็นครอบครัวของพระเจ้าด้วยนะครับ อับราฮัมเป็นคนพิเศษของพระเจ้าที่พระองค์ทรงเลือกไปเป็นมิตรสหายของ พระเจ้าด้วยนะครับท่านล่ะ ท่านเป็น ใคร เอกลักษณ์ของท่านเป็นอย่างไร เราแสดงตัวตนของท่านอย่างชัดเจนได้ไหมเราเป็นใครฉันเป็นใครฉันเป็นคนที่มีความเชื่อฉันเป็นครอบครัวของพระเจ้าฉันเป็นประชากรของพระเจ้าฉันเป็นผู้รับใช้ของพระเจ้าฉันเป็นมิตรสหายของพระเจ้าที่พระองค์ทรงเลือกสรรไว้ เราแนะนำชัดเจนได้ไหม เราพบใครก็ตามฉันเป็นผู้รับใช้ของพระเจ้า ฉันเป็นคริสเตียน ฉันเป็นลูกของพระเจ้า เรื่องนี้ไม่ น่าอาย ต่อคนอื่นอย่างนั้นนะครับ เมื่อเราเป็น ประชากรของพระเจ้าเป็นครอบครัวของพระเจ้าเป็นยาโคบผู ที่เลือกสรรไว้นะครับเป็นคนพิเศษ ผลเป็นอย่างไรเมื่อเราสำแดงความเชื่อในทุกกรณีผล ที่พระเจ้าประทานให้กับท่านก็คืออะไร พระเจ้าทรงสถิตอยู่กับท่านตลอดไปเป็นเนี่ยเราไปที่ใดเราเผชิญกับความทุกข์ยากก็ตามพระองค์ทรงอยู่ที่นั่นอยู่ข้างเคียงท่านอยู่ในหัวใจของท่านตลอดนะครับ และพระเจ้าตรัสพระเจ้าได้ตรัสกับท่านว่าเราจะช่วยเจ้าตลอดไปอย่างนี้ช่วยพระองค์ทรงเป็นผู้ช่วยของเราพระองค์ทรงเป็นผู้สนับสนุนของเราพระองค์ทรงเป็นผู้เลี้ยงดูชีวิตของเราพระองค์ทรงช่วยจิตวิญญาณจิตใจของท่านให้มีสันติสุขให้มีความวางใจให้มีความชื่นบานกับท่านตลอดไปเป็นนิจนะครับ และผลสุดท้ายก็คืออะไรเราจะช่วยเจ้าด้วยมือขวาของพระเจ้า มือขวาเป็นมือฤทธิ์เดชของพระเจ้าพระองค์ทรง ช่วยกู้พระองค์ทรงนำพระองค์ทรง ให้กำลังใจพระองค์ทรงให้มีกำลังฤทธิ์เดชกับท่านตลอดไปเป็นนิจนะ ผลที่ดีที่สุด เพราะว่าเราสำแดงความเชื่อ เราเป็น อิสราเอล เราเป็นยาโคบ เราเป็นผู้ที่เลือกสรรไว้ เป็นคนพิเศษของพระเจ้า ช่วยบอกกับคนข้างๆว่าท่านเป็น ท่านเป็น เพื่อนที่ดีของพระเจ้า ฉันเป็น เพื่อนที่ดีของพระเจ้า อาเมน ให้เราต้องสรรเสริญแด่พระเจ้าฮาเลลูยา ฮาเลลูยาเชิญลุกขึ้นครับ พระวจนะของพระเจ้า ในวันนี้นะครับตรัสกับเราทั้งหลายว่า อย่ากลัวเลย เพราะเราอยู่กับเจ้า อย่าขยาด เพราะเราเป็นพระเจ้าของเจ้า เราจะหนุนกำลังเจ้า เออ เราจะช่วยเจ้า เออ เราจะช่วยเจ้าด้วยมือขวา แห่งความชอบธรรม ของเรา ขอบคุณพระเจ้าวันนี้เราคิดถึงพระวจนะ ของพระเจ้าและประยุกต์ใช้กับชีวิตของเราเราต้องเข้มแข็งกล้าหาญพระเจ้าทรงสถิตอยู่กับท่านตลอดไปเป็นนิจโดยเฉพาะในสัปดาห์นี้ เราจะถวายเพลงอย่ากลัวเลยเพราะเราอยู่กับเจ้าเราร้องดังๆกับพระเจ้าด้วยกันนะฮาเลลูยา <laughs>